เอาละผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว Redmi Note แปด นะครับ vs กับ iPhone หกเอส นั่นเองนะครับนะซึ่ง สอง เครื่องนี้เนี่ยเอาจริงนะครับ
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
ตอน Redmi เปิดตัวเนี่ยราคาของ iPhone หกเอส นะครับใกล้เคียงกันพอสมควรเลยนะครับนะสองเครื่องนี้นะครับตอนนั้นนะเออตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งมันก็นานแล้วแหละนะครับจริงๆ iPhone หกเอส ตอนนั้นเนี่ยน่าจะสัก ห้าหกพันมั้งผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับมันนานมากแล้วนะฮะเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องกล้องนั่นเองนะครับนะ ซึ่งกล้องเนี่ยทั้งคู่อ่ะคือต่างกันมากนะครับถ้าเรื่องของตัวจำนวนเลนส์เนี่ยคือตัว หกเอส จะมีแค่เลนส์เดียวนะเลนส์หลักนะผมนะแต่ว่าอันนี้ครับ มีทั้งสี่เลนส์เลยนะครับนะมันจะเยอะมากโอเคเลนส์แรกนะเป็นเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด เนาะแล้วก็เลนส์ ultra wide นะครับแปดล้านพิกเซลนะครับนะรูรับแสงไม่แน่ใจนะขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เลนส์ macro นะผมนะสองล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor นะอีกสองล้านพิกเซลนั่นเองนะผมนะอ่ะกล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยอันนี้ต่างกัน เยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะคือตัว หกเอส เนี่ยมันจะได้แค่ห้าล้านพิกเซลนะครับตัวนี้ได้ถึงสิบสามล้านพิกเซลเลยนะครับนะซึ่งความต่างเนี่ยเอาจริงก็เยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> เห็นปะ ตัว Note แปด มันจะ beauty กว่านะผมนะ หกเอส ก็จะดูแบบสไตล์ iPhone สมัยนั้นนะเออแต่มุมมองอ่ะเอออันนี้อีกเรื่องนึงครับมุมมองเนี่ยตัวเนี้ยเท่ากับ iPhone สิบเอ็ด เลยนะครับนะตัวเนี้ยไอตัว Redmi Note แปดนะเท่ากับ สิบเอ็ด เลยนะครับผมนะมุมมองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะงานวิดีโอกล้องหน้านะไม่รู้ว่า Redmi เป็นไรนะเวลาถ่ายไปที่โหมดวิดีโอนะครับภาพมันจะอมแดงๆหน่อยนะครับแต่ว่าของ หกเอส ก็คือปกตินะฮะก็ไม่รู้น่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะโหมดภาพเนี่ยมันก็ปกตินะ เออแต่พอสวิตช์เป็นวิดีโอมันรู้สึกแดงนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมนะ แล้วก็กล้องหน้านะครับถ่ายได้แค่นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับส่วนตัวนี้ได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะฮะมันก็แค่นี้แหละนะฮะ อ่ะส่วนกล้องหลังนะครับตัวนี้ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับแล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเลยครับ เนี่ยฮะ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับแล้วก็ถ่ายได้ สี่ เค นะครับสามสิบ เฟรมนะครับผมนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ หกสิบ frame rate นะฮะ ถ่ายได้เหมือนกันนะผมนะเอออันนี้แต่ตัวนี้มีระบบพาวด้วยนะครับก็เลยสามารถถ่าย ยี่สิบห้า frame rate ได้นะฮะเออแล้วอีกความต่างหนึ่งนะผมนะอันนี้มีเลนส์ ultra wide นะครับ Redmi Note แปด มีเลนส์ ultra wide ด้วยนะครับแล้วก็มีเลนส์ macro นะครับแต่ตัวนี้ macro เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะเออถ้า macro จะได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ส่วน ultra wide ครับเดี๋ยว ultra wide แป๊บนึงส่วนเลนส์ ultra wide ครับความละเอียดถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ นะครับถ้าเรากดก็จะได้ เจ็ดร้อยใช่ไหมแล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับได้แค่นี้นะครับไม่มี Full เอช ดี หกสิบ นะครับแล้วก็ สี่ เค ไม่มีนะครับเลนส์ ultra wide แล้วก็ตัวนี้มีโหมด สี่สิบแปด ล้านด้วยนะครับก็คือกล้องเลนส์หลักอะสี่สิบแปด ล้านพิกเซลซึ่งก็ถามว่าคมไหมก็คมนะครับคมเนี่ยเห็นปะ ยู ไอ กล้องเอาจริงก็มีอาการแบบค้างๆบ้างนะเวลาเราเล่นนะ <laughs> เห็นปะ เอออ่ะโหมดกลางคืนนะครับอันนี้มีโหมดกลางคืนด้วยนะครับ iPhone ก็ยังไม่มีเนาะ มี Panorama นะ Panorama iPhone ก็ iPhone ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ โอเค แล้วนี่มีโหมด Pro ด้วย แล้วโหมด Pro เนี่ยสามารถใช้เลนส์ macro เลนส์มุมกว้าง แล้วก็เลนส์ wide main หลักได้นะครับ ครบเลย สาม เลนส์นะฮะ เลนส์ depth มันใช้สำหรับโหมดบุคคลนะครับ อืม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เออ กล้องหน้าโหมดบุคคลนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ประมาณนี้นะ กล้องหน้าโหมดบุคคล F สูงสุดนี้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ กล้องหลังก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกัน แล้วก็นี้ยังมีโหมดจัตุรัสนะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเป็นของ Redmi อ่ะ น่าจะต้องตั้งค่าหรือเปล่า อ่านี่เนี่ย อัตราส่วนนะครับ ตั้งได้เหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เลนส์มุมกว้างในโหมดภาพนะครับ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือเลนส์มุมกว้างนะครับ ปกตินะครับ นี่คือปกติ ซูม ส่วน iPhone นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ไม่มีเลนส์มุมกว้างนะ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ซูม ซูมโดยการใช้มือถ่างเอานะครับ เออ slow motion นะครับ เออ อันนี้ อ่ะ ตามนี้เลยครับ ได้ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ เออ เหมือนกับตัว iPhone เลยครับ เนี่ยฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate แต่ตัวนี้ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ frame rate เลยนะครับ แต่เป็นความละเอียด เอช ดี เท่านั้นนะฮะ ส่วนขนาดหน้าจอครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ขนาดหน้าจอต่างกันมากๆเลยเอาจริงนะครับ ขนาดความกว้างก็ Note แปด กว้างกว่านิดนึงนะครับ อืม ประมาณนี้แหละ โอเค การเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ลื่นนะ ผมรู้สึกว่า <laughs> Note แปด ลื่นกว่านะ <laughs> เออ อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ Note แปด ลื่นกว่า แต่ Note แปด เนี่ยมีอาการแบบมันจะค้างนะครับ แต่เนี่ยเล่นได้ลื่นๆเลย แต่ว่า frame rate อะ frame rate มันมันไม่ค่อยเหมือน frame rate มันไม่ใช่ หกสิบ นะ หก เอส อะแต่ว่ามันจะเล่นได้ลื่นๆ ยาวๆนะ แต่ตัวนี้อาจจะเวลาทัดๆมันอาจจะมีอาการค้างๆแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ลื่นๆ เออ ประมาณเนี้ยนะครับ ผมว่าก็ไม่รู้ดิ ก็เล่นได้ทั้งคู่นะครับ อืม ไม่มีปัญหาอะไรนะ อ่า แล้วก็เรื่องการเปิดวิดีโอนะครับ ตัว Note แปด เนี่ยเปิดได้ถึง สี่ เค เลยนะครับนะ หกสิบ frame rate นะครับ แต่ว่าตัว เอช ดี อาร์ ไม่ได้นะครับ เออ ตัว Note แปด นะ ส่วน หก เอส เนี่ยได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เท่านั้นนะครับ เอช ดี อาร์ ก็ไม่มีนะครับ เออ ยังไม่มีเนาะ ต้องเป็น iPhone X ขึ้นไปนะครับ หรือว่า เท็น เอส เท็น อาร์ อะไรอย่างเงี้ย เอส อี สอง นะครับ ถึงจะได้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิว สอง เครื่องนี้นั่นเองนะครับ Redmi Note แปด กับ iPhone หก เอส นั่นเองนะครับนะในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะผมนะโอเค บ๊ายบาย